เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ ผมพูดตรงๆว่า ผมไม่ได้แต่งขึ้นเองแน่นอน จะเชื่อหรือไม่ ใช้วิจารณญาณในการฟังครับ เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวผม แต่มันเกิดขึ้นกับรุ่นพี่ ที่ผมรู้จักทั้งสองคน ซึ่งรุ่นพี่ที่ผมรู้จักทั้งสองคนนี้ เขาเล่าเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องนรกให้ฟัง คนแรกเป็นพ่อของพี่ผม คนที่สองเป็นปู่ ซึ่งรุ่นพี่ทั้งสองคนนี้เล่าจนผมตะลึงเลยว่า ผมฟังทั้งสองคนพูดมาเหมือนกันหมดเลย เกี่ยวกับเรื่องในนรก เรื่องของรุ่นพี่คนแรกเป็นผู้หญิง รุ่นพี่คนนี้ เป็นคนที่อาศัยอยู่ใกล้ๆบ้านของผม อยู่มาวันหนึ่งเขาคิดอะไรไม่รู้ มาเล่าเรื่องนรกให้ผมฟัง ซึ่งเกิดจากพ่อของเขาที่เสียชีวิตไปได้นานแล้ว พ่อของเขามาเล่าให้ฟังว่า เขาได้ไปเมืองนรกมา ในเมืองนรกน่ากลัวมากๆ มีการลงโทษสัตว์นรกอย่างโหดเหี้ยม และเสียงสัตว์นรกก็ร้องโหยหวนน่ากลัวชวนขนลุก แล้วแกก็บอกว่า อยู่นรกขุมที่18 ซึ่งเป็นขุมนรกอเวจี เป็นนรกชั้นที่บาปหนาที่สุด คือเป็นคนที่ทุบตีทำร้ายบิดามารดา หรือพูดง่ายๆ ทำอะไรก็ตาม ที่ทำให้บิดามารดาของตนเองเสียใจ และเจ็บตัว และทำพระพุทธศาสนาเสื่อมเสีย น่าจะหมายถึงการทำบาปกับพระเจ้า ทำร้ายร่างกายพระสงฆ์ หรือเป็นพระที่พวกมารศาสนา ผ้าเหลือง ดูถูกศาสนา พี่เล่าให้ฟังว่า แกยืนอยู่ขุมนรกนี้ เพราะแกได้ทำบาปทำกรรมไว้กับพ่อแม่ ถือว่าหนักมากๆ แกได้ถูกผู้ชายตัวดำๆ ร่างกายสูงใหญ่ นุ่งโจงกระเบน พูดไม่เพราะด้วย หน้าตาโหดมากๆ ดูคล้ายยักษ์ ซึ่งเขาโดนลงโทษหนักมากๆครับ แต่รุ่นพี่ของผม ไม่ได้เล่าให้ฟังว่าลงโทษแบบไหน รู้แต่ว่าพ่อของรุ่นพี่บอกว่า ถ้าเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง จะไม่ทำแบบนี้อีกเลย แล้วรุ่นพี่ก็บอกพ่อของแกคนนี้ว่าทำบาปทำกรรมหนักมากๆ แต่ผมไม่สามารถบอกได้ เอาเป็นว่า แค่ทำบาปแล้วกัน หลังจากนั้น รุ่นพี่ของผมก็เล่าให้ฟังว่า พ่อของแกได้ชวนลงไปเที่ยวในเมืองนรก ซึ่งในขณะนั้น รุ่นพี่ของผมก็บอกว่า แกไม่ได้ฝันไป หลังจากลุกขึ้นมาจากเตียง แล้วหันหลังไปอีกที ก็เห็นร่างของตัวเองนอนข้างๆแฟน แล้วแฟนของแกก็หลับอยู่ข้างๆร่างของแกนั่นเอง และไม่รู้เลยว่า ร่างของพี่นั้น ได้ถูกแยกเป็นสองร่าง หลังจากนั้น แกก็ไม่ได้อะไร แกบอกว่าเดินตามพ่อไปเรื่อยๆ มันมัวมัวยังไงไม่รู้ มีควันสีขาว น่าจะคล้ายๆหมอก รุ่นพี่เล่าต่อจากนั้นว่า บรรยากาศน่าวังเวงมากๆ จากนั้นก็เดินไปถึงปากถ้ำถ้ำหนึ่ง ซึ่งมีคนยืนต่อแถวเรียงรายกันมากมาย ยืนอยู่บริเวณหน้าปากถ้ำแต่แกไม่ได้เข้าไป ได้แต่ยืนมอง แล้วพ่อของพี่แกก็เล่าว่า มนุษย์พวกนี้ได้ตายแล้ว แล้วกำลังเข้าแถวรอการสอบสวนจากท่านพญายม หลังจากนั้น พ่อของแกก็พากลับมาส่งยังร่างตัวเอง แล้วแกก็ตื่นมาเล่าให้แฟนของแกฟัง ตอนแรก ผมก็ไม่เชื่อหรอก คิดว่าแกอำเล่น พอหลังจากนั้นมาเรื่อยๆ แกก็หลุดจากร่างตัวเองบ่อยมากๆ แกบอกแฟนของแกคอยปลุกอยู่เสมอ มีวันหนึ่ง อยู่เฉยๆแกก็หลับไปไม่รู้ตัว แฟนของแก รู้ว่าแกนิ่งหลับไป โดยเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น ทั้งด่าสารพัดว่า ไอ้ผีตัวไหน มาเอาแฟนข้าไปวะ ด่าหลายอย่าง แล้วก็มีหลายครั้งมากๆ รุ่นพี่เล่าให้ฟังว่า พ่อของแกมาหาบ่อยมาก และก็เหมือนพาแกออกจากร่างบ่อยๆ จะเป็นอะไรต่อนั้นผมไม่ขอเล่าดีกว่า รู้แต่ว่า ผมเริ่มเชื่อขึ้นมาบ้างแล้วล่ะ เรื่องของรุ่นพี่ตอนที่สอง รุ่นพี่คนนี้เป็นผู้หญิง อายุห่างจากผมแค่ปีเดียว ทำงานอยู่ที่เดียวกันกับผม แต่ปัจจุบัน แกออกไปแล้ว ก่อนที่พี่แกจะออก แกก็มาเล่าเรื่องนรกให้ผมฟังเป็นคนที่สองรองจากรุ่นพี่ข้างบ้าน เพราะแกเห็นผมเหมือนเป็นคนธรรมะธรรมโม ที่ทำงาน ผมมีหนังสือสวดมนต์ 2-3 เล่ม หนังสือเกี่ยวกับการทำบุญ เวลาว่างๆ ผมจะนั่งอ่านบ้าง มีสวดมนต์นิดหน่อย เป็นบางครั้ง ผมก็แอบทำสมาธิ เข้าเรื่องเลยแล้วกันครับ เรื่องมันมีอยู่ว่า พี่แกเล่าให้ฟัง ปู่ของรุ่นพี่ แกเป็นคนธรรมะธรรมโม คล้ายๆผม เป็นคนชอบทำบุญทำทานมากๆ ซึ่งอยู่มาวันหนึ่ง ปู่ของแกได้เสียชีวิตลง ตอนนั้น ปู่ของแก อายุราว60กว่าปี พี่แกก็เล่าต่อว่าหลังจากที่ปู่แกเสียชีวิตประมาณ1วันเศษ กำลังจะนำศพกลับไปบ้าน และทางบ้านก็กำลังเตรียมงานศพ จากนั้น ปู่ของแก ก็ฟื้นขึ้นมาเฉยๆ ทั้งๆที่ญาติ ตกใจแล้วก็ดีใจมาก และแอบงงกันว่า ฟื้นมาได้ไง ทั้งที่ก่อนหน้านี้ลมหายใจไม่มี เนื้อตัวเย็นไปหมด พอหลังจากนั้น แกก็เล่ามาให้ญาติๆฟังว่า แกได้ไปอยู่เมืองแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นสีแดงปนหมอกควันสีขาวๆ บรรยากาศน่ากลัวมาก จากนั้นแกก็เล่าต่อไปว่า แกได้เจอกับพญายมคนนี้แหละ ตัวดำๆสูงใหญ่มากๆ หน้าตาดุมาก ถอดเสื้อนุ่งโจงกระเบนสีแดง พูดกับแกว่า มึงยังไม่ถึงเวลาตาย จะมาทำไม พูดเชิงด่า แล้วก็ชี้หน้าด่า ให้กลับไป จากนั้น ในขณะที่ผู้ชายตัวใหญ่ที่เรียกว่าพญายม ท่านพาเดินดูในบริเวณนรก ก่อนที่จะมาส่งกลับร่าง ชวนดูสถานที่ต่างๆ ในนรกมีอีกเยอะแยะ เรื่องนรกแต่ละขุม พอแกฟื้นขึ้นมา แกก็บอกว่า ในเมืองนรกมีทั้งหมด 18 ขุม แค่คำว่า 18 ขุม ทำให้ผมตกใจอย่างมาก ที่พี่ทั้งสองคนเล่ามาให้ฟัง ตรงกันมากครับ ทั้งรุ่นพี่ทั้งสองคนนี้ไม่เคยเจอหน้า แล้วไม่เคยรู้จักกันมาก่อน คราวนี้ ผมก็เริ่มจะตั้งใจฟังเป็นพิเศษขึ้น แล้วพี่แกก็เล่าว่า นรกแต่ละขุมลงโทษไม่เหมือนกัน แต่นรกขุมสุดท้ายนี้ แกบอกว่านรกขุมนี้ เป็นพวกที่ทำบาปรุนแรงที่สุด แล้วแกก็เล่าต่อมาว่า ปู่ของแกบอกว่าแค่การคิดเฉยๆก็บาปแล้ว น่าจะประมาณ คิดไม่ซื่อ คิดไม่ดีต่างๆและอคติ แม้แต่การโมโห การโกรธ การหงุดหงิดก็บาปเช่นกัน แล้วก็บอกต่ออีกว่า เวลาทำบุญแต่ละครั้ง ต้องใส่น้ำไปด้วยรวมกันกับข้าวปลาอาหาร ที่ใส่ลงไปในบาตรพระ เพราะอาหารที่ใส่ลงไปในบาตรพระนั้น เวลาตายไป อาหารพวกนี้แหละ ที่เราจะได้กินในอีกโลกโลกหนึ่ง พอหลังจากแกฟื้น แกก็เริ่มทำบุญทำทาน มากขึ้นกว่าเดิมมากๆ แต่ปัจจุบันนี้แกได้เสียชีวิตลงแล้ว หลังจากฟื้นครั้งแรกน่าจะประมาณ 10 กว่าปี แต่ที่ผมแปลกใจมากๆที่สุดจนถึงทุกวันนี้ นรกมี 18 ขุมจริงๆหรือ แล้วทำไมคนที่ตายไปแล้วมาบอกกันถึง2 คนเลยว่า นรกมี 18 ขุมจริงๆ